ชื่อก๊อฟนะคะ เป็นแอดมินเพจจารย์ก๊วย กิงโกะค่ะ แล้วก็นี่คือจารย์ก๊วย กิงโกะค่ะ เจ้าของเพจตัวจริงค่ะ ก๊วยเป็นกระต่ายพันธุ์มินิเร็กซ์นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงอายุ 5 ขวบค่ะ ที่มาเป็นจารย์ก๊วยก็คือให้เขาจับเลขอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะมีเนี่ยถาดขนมของเขา เวลาเขาจะกินนะเขาจะต้องเปิดฝาออกก่อน คาบออกมาวางไว้ข้างๆทีนี้เราก็เห็นเขาคาบออกมาได้ เราก็เลยลองให้เขาเอาตัวเลขมาให้เขาลองคาบดูปรากฏเขาคาบได้อะค่ะ จากนั้นก็เลยจัดเลย 3 ตัว แล้วก็โพสต์ลงเฟซ นอกจากคาบเลขได้นะคะ ก็มีสอนให้เขากระโดดลอดห่วง คนก็สนใจก็เลยเข้ามาขอเลขอะไรอย่างงี้บ้างก็เรียกเขาว่าจารย์ก๊วยกัน หลักๆก็จะใช้เป็นขนมเป็นทรีตล่อเขาอะค่ะ ก๊วยนี้เขาจะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างความจำดีนะคะ ก็จะจำได้ว่าเวลาเขาทำอะไรสอนอะไรแล้วเขาได้ขนมเขาก็จะทำซ้ำๆอ่ะกดไหมลูกกดไหมลูก พร้อมยังพร้อมแล้วเนาะพร้อม ก๊วยพร้อมแล้ว โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาให้ก๊วยทำภารกิจจับเลขนะคะ3ตัวดูซิว่าน้องจะจับเลขอะไรค่ะ อ่ะประจำที่ ได้ไหมคะ จะให้น้องเขาเอาเลขทีละตัวใส่ผ้ากล้วยลูกไม่ขอร้อง อ่าน โอ้โอ้โอ้ กล้วยกล้วย กล้วย3เลขเองลูก3เลขเองนะ โอ้ กล้วยลูกมันไม่ใช่แล้วนะปกติก็ไม่ต้องคุยนะปกติก็จับให้เลยแต่สงสัยกินขนมไปเยอะแล้ว นะไหนไหนลองก่อนเทสกล้วยลูก ไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยนี่ลูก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  วันนี้อาจจะคนเยอะค่ะน้องเลยน้อยๆกลัวคนนิดนึง
ใช้สวรรค์ท่านมายัง ใช้สวรรค์เนี่ยท่านมายัง
โอ้ยสงสัยวันนี้วันพระเลยไม่ยอมจับทีมงานน่าจะมาผิดวันนะคะเลิกยังไม่ได้ ดีใจที่เพจเล็กๆของเราสามารถสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้ทุกคนได้นะคะขอบคุณค่ะ